สวัสดีครับนักเรียน เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในบ้านเรายังไม่คลี่คลายนะครับทำให้เราต้องมาเจอกันใน EP นี้นะครับ ในส่วนของ EP นี้เนี่ยครูก็จะสอนเรื่อง การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ หากนักเรียนพร้อมแล้วตามครูมาเลยครับ
เราไปดูปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น ปัญหาการเลือกเส้นทางในการเดินทางไปโรงเรียนที่มีเส้นทางให้เลือกมากกว่า1เส้นทางกันนะคะ จากแผนภาพนี้ นักเรียนคิดว่า เด็กผู้หญิงคนนี้จะสามารถเดินทางไปโรงเรียนได้อยู่กี่เส้นทางคะ ถูกต้องค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้จะสามารถเดินทางไปโรงเรียนได้อยู่2เส้นทางนะคะ โดยเส้นทางสีฟ้าจะมีระยะทางที่ 210 เมตรนะคะ เส้นทางสีแดงจะมีระยะทางอยู่ที่ 260 เมตรค่ะ เมื่อพิจารณาทั้งสองเส้นทางแล้ว พบว่าเส้นทางสีฟ้าจะมีระยะทางที่สั้นกว่าเส้นทางสีแดง ดังนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้ควรที่จะเลือกเดินทางสีฟ้าจึงจะถึงโรงเรียนได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เป็นการใช้เหตุผลหรือเงื่อนไขต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหามาใช้ เพื่อพิจารณาความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหา และการคาดผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ เราไปดูอีกสถานการณ์หนึ่งกันนะคะ จากสถานการณ์นี้ นักเรียนคิดว่ารถคันสีน้ำเงินจอดอยู่ในหมายเลขช่องที่เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ รถคันสีน้ำเงินจอดอยู่ที่หมายเลขช่องที่ 22 ค่ะ โดยตัวเลขจะอยู่ระหว่างหมายเลข 21 และหมายเลข 23 นะคะ ซึ่งตัวอย่างนี้เราได้นำกฎของคณิตศาสตร์ เรื่องของการเรียงลำดับเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการจัดการงานบ้านอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมาชิกทุกคนมีงานบ้านที่ต้องช่วยกันทำคือ ดูดฝุ่น กวาดบ้าน ล้างจาน ล้างห้องน้ำ และกวาดสนามหญ้า โดยมีเงื่อนไขที่ทำต้องไม่ซ้ำกัน ดังนี้ คุณพ่อ เลือกล้างจาน คุณแม่เลือกงานบ้านที่สัมผัสน้ำ ต้นไม่เลือกดูดฝุ่น แต่เลือกงานบ้านที่ทำภายในบ้าน แต้วเลือกงานบ้านที่ทำภายในบ้าน ส่วนโลจิเป็นหุ่นยนต์จึงไม่สามารถสัมผัสน้ำได้ ก่อนอื่นคุณครูจะสร้างตารางการทำงานบ้านขึ้นมาก่อนหนึ่งตารางนะคะ โดยคุณพ่อเลือกล้างจาน เราจะใส่เครื่องหมายถูกที่ล้างจานค่ะ หลังจากนั้นคุณแม่เลือกงานบ้านที่สัมผัสน้ำ แสดงว่าคุณแม่จะต้องทำการล้างห้องน้ำ ต้นไม่เลือกดูดฝุ่น แต่เลือกงานบ้านที่ทำภายในบ้าน แสดงว่าต้นจะต้องเลือกกวาดบ้านหรือว่ากวาดสนามหญ้าคะ ถูกต้องค่ะ ต้นจะต้องเลือกกวาดบ้านนั่นเองนะคะ ต่อไปแต้วเลือกงานบ้านที่ทำภายในบ้าน ซึ่งงานบ้านที่ทำภายในบ้านจะมีแค่ดูดฝุ่น เพราะฉะนั้นติ๊กถูกที่ดูดฝุ่นได้เลยค่ะ และสุดท้ายโลจิกเป็นหุ่นยนต์ จึงไม่สามารถสัมผัสน้ำได้ เพราะฉะนั้นโลจิกจะต้องไปกวาดสนามหญ้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้การใช้เหตุผลเชิงตรรกะก็สามารถนำมาใช้กับการเล่นเกมได้ด้วยนะคะ เช่น การเล่นเกม OX เราไปดูกันเลยค่ะ เกม OX เป็นเกมที่ต้องใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา โดยจะมีผู้เล่นอยู่ 2 คนด้วยกันนะคะ แล้วให้ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเขียนตารางขนาด 3x3 ลงบนกระดาษ และตกลงกันว่าใครจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อน โดยคนแรกจะเขียน O หรือ X ก็ได้นะคะ จากนั้นอีกคนนึงต้องเขียนเครื่องหมายที่ตรงกันข้ามกัน ผัดกันจนกระทั่งมีคนที่เขียน O หรือ X เรียงติดกัน 3 อันจึงจะเป็นผู้ชนะนะคะ ซึ่งการเรียงติดกันสามารถที่จะเรียงในแนวทแยงก็ได้ค่ะ อาจจะมีนักเรียนสงสัยนะคะว่าถ้าเกิดว่าคู่กรณีเริ่มที่ตรงกลาง นักเรียนจะมีวิธีการกาอย่างไร ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนคะหามุมตรงข้ามกับมุมแรกที่เรากาลงไปค่ะ ตรงข้ามกันเลยค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการชนะมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็กาที่มุมอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็จะมีอีก2ตำแหน่งที่เราจะสามารถลงได้ เห็นไหมคะ ต่อไป เห็นไหมคะ เราก็จะชนะแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ นักเรียนเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังนะครับ การใช้เหตุผล การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะเนี่ยก็คือการพิจารณาปัญหาโดยใช้หลักการวิเคราะห์ความสมเหตุสมผลนั่นเองนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เข้าใจแล้วเนี่ยครูก็อยากให้นักเรียนไปทำแบบฝึกนะครับ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกในหน้า 4 กับหน้า 3 นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนักเรียน สวัสดีครับ บ๊ายบาย